พี่ๆท่านใดที่ซื้อรถกับไรเดนครับก็จะได้โช้คฝากระโปรงหน้าแบบนี้ แต่กระจังแท้จะดูไม่ยากครับเวลาเราเปิดไฟสูง ไฟตัวนี้จะติดคู่กับไฟสูงนะครับที่ฟอร์ดเกษตรของเราเนี่ยมียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศครับแล้วก็ไม่มีรถเก่ารถค้างสต็อก ให้พี่ๆกังวลใจแน่นอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่channel ไรเดนสองแปดเก้านะครับ ก่อนจะรับชมคลิปรถหล่อๆเท่ๆด้านหลังนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไรเดนทำคลิปต่อๆไปนำรถสวยๆแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ มาเป็นแนวทางในการแต่งให้พี่ๆดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ไรเดนอยู่กับรถที่จะปล่อยในวันจันทร์นี้นะครับคันนี้เป็นรถ Everest Wildtrak นะครับจัดทรงแต่งด้วยทรงสุลต่านพรีเมียม ซึ่งเป็นสุลต่านแท้ๆเลยสำหรับต้นตำรับดั้งเดิมของสุลต่านเรานะครับคันนี้เป็น Everest Wildtrak นะครับราคาค่าตัวไม่รวมชุดแต่ง หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาท เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้าง ก่อนอื่นเราไปดูเครื่องหน้าตาห้องเครื่องและเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ก็สำหรับรถของไรเดนพี่ๆท่านใดที่ซื้อรถกับไรเดนครับก็จะได้โช้คฝากระโปรงหน้าแบบนี้ เอาไปใช้งานเพื่อความประหยัดและก็ดูคล่องแคล่ว ลดภาระ การทำงานหนักของพี่ๆได้นะครับสำหรับหน้าตาของเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ bi-turbo นะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตร bi-turbo เทอร์โบคู่ทำงานในรอบสูงกับรอบต่ำที่สัมพันธ์กันสำหรับเทอร์โบลูกเล็กและลูกใหญ่ทั้งสองลูกนะครับ คันนี้มาพร้อมกับ Electronic Brake Booster นะครับ ซึ่ง จะมีทำงานคู่กับ Adaptive Cruise Control Stop and Go แล้วก็ตัว G Sensoring นะครับ ที่จะส่งน้ำมันเบรกลงไปในล้อนั้นๆ ที่สัมผัสลงยันพื้นนะครับ สีแต่ละสีเป็นตัวแทนของล้อแต่ละล้อนะครับ สำหรับ โหมดของระบบตัว Adaptive Cruise Control Stop and Go ที่เป็นทำงานควบคู่กับตัว เบรก Electronic Brake Booster นะครับ ก็พัดลมเปลี่ยนให้แล้วใน Ford Next Gen นะครับ เปลี่ยนพัดลมไฟฟ้าพร้อมมู่เล่ที่แยกการทำงาน ซึ่ง Ford จะแบ่งโซนร้อนโซนเย็นชัดเจนทำให้ระบบของตัวรถแอร์รถเย็นไวนะครับ ประมาณนี้นะหน้าตาของเครื่องยนต์แล้วก็มีตัวแบต เอ จี เอ็ม แบตเจลนะครับ ตัวนี้เป็น แปดร้อย ซี ซี เอ อ่า เป็นแบตที่สตาร์ทได้ดีในอุณหภูมิที่ต่ำพร้อมกับไดสตาร์ทขนาดใหญ่ที่ Ford ให้มานะครับ แล้วก็มีตัว อี ซี ยู นะครับที่อยู่สูงมากๆ ซึ่งพี่ๆสามารถลุยน้ำได้สูงถึง แปดสิบ เซน แปดสิบ เซนติเมตรแต่สำหรับคันนี้ลุยไม่ถึงแน่นอนครับลดโหลดลงไป สอง นิ้ว ก็สำหรับหน้าตาของเครื่องยนต์ก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ Everest Wildtrak คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันในชิ้นส่วนถัดไปนะครับ ด้านหน้าเลย Everest Wildtrak ตกแต่งแล้วได้มาด้วยไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟลูกแก้วแบบนี้เลยนะพี่ๆ มีไฟสูงไฟต่ำ แบบนี้เลย ก็เลี้ยวตามพวงมาลัยของเราเลยนะครับ แล้วก็ทำการตกแต่งด้านหน้าที่เราเห็นกันกระจังด้านหน้านะครับทำการตกแต่งเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคันนี้ใช้กระจังหน้า Stormtrak แท้นะครับ เบิกแท้จากศูนย์เลย ทำการ wrap สีดำด้านแบบนี้นะครับ กระจังเดิมเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ wrap ชา wrap สีชาที่โลโก้ฟอร์ดด้านหน้านะครับ ในตัวกระจัง Stormtrak มีความพิเศษตรงที่ได้ไฟ arc lamp มาด้วยนะครับ มีไฟส่องสว่าง แต่กระจังแท้จะดูไม่ยากครับเวลาเราเปิดไฟสูง ไฟตัวนี้จะติดคู่กับไฟสูงนะครับ ถ้าไฟต่ำหรือไฟ C-clamp ที่เป็นไฟ daytime เนี่ยตัวนี้ไม่ติดนะครับ ครับผมประมาณนี้สำหรับตัวชิ้นส่วนกระจังหน้า ด้านหน้าครับเซ็นเซอร์ หก จุด ตัวนี้เป็นรถธันวาปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้ลูกค้า request ขอเป็นรถที่มีระบบช่วยถอยจอดอยู่นะครับ แล้วก็เป็นรถใหม่ Euro Five แน่นอนครับผมสำหรับเจ้าคันนี้ที่ฟอร์ดเกษตรของเราเนี่ยมียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศครับ แล้วก็ไม่มีรถเก่ารถค้างสต็อก ให้พี่ๆกังวลใจแน่นอนครับสำหรับการเลือกซื้อรถที่นี่ แล้วเราไปดูชิ้นส่วนถัดไปกันครับว่าเราทำอะไรกันบ้างนะ ในส่วนของที่เราเห็นกระจังด้านหน้ากันชนตัว H ก็ wrap เป็นสีดำด้านเช่นกันกับกระจังหน้านะครับ เพิ่มความดุดันแล้วก็ความพรีเมียมเนาะด้านข้างครับทำการ wrap คิ้วล้อ wrap คิ้วล้อให้เป็นสีดำด้านเหมือนกับด้านหน้านะ ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถัดไปเราไปดูกันที่ระบบแม็กยางนะครับ คันนี้ทำการอัปเกรดแม็กยางเปลี่ยนจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ในตัว Everest Wildtrak นะครับ เปลี่ยนยางให้หน้ากว้างขึ้น เปลี่ยนแม็กจากขอบกว้าง เจ็ด ให้เป็นกว้าง เก้า ตัวนี้เป็นแม็ก West Performing เป็นสี flat black นะครับ แม็กเดิมเป็นแม็ก cast แม็ก cast จะมีน้ำหนักที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลนะครับ ส่วนแม็ก Performing เนี่ยอย่างเวสเนี่ยแบรนด์นี้ให้มาประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลนะครับ ก็ต้องบอกว่าประหยัดน้ำหนักลดภาระของตัวรถได้เยอะเลย แล้วก็รัดมาด้วยยาง สองหกห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้เป็นยาง Toyo Tires ตัว All Terrain นะครับ ตัว เอ ที ก็ใช้ได้ดีทั้งออฟโรดและ on road เลยนะพี่ๆก็สบายใจแล้วไว้ใจได้เลยในสมรรถนะและระบบที่เราเลือกเข้าไปในการตกแต่งเจ้าคันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่ระบบเบรกคันนี้ทำการเปลี่ยนระบบเบรกนะครับ เป็นเบรก Brembo Custom ยี่สิบเอ็ด แซด นะ ตัวนี้เป็นเบรกแท้นะครับ เป็นเบรกที่ทำมาจากตัว Audi นะครับ ปั๊มแท้ Brembo แน่นอนครับ แล้วก็ทำให้การเบรกสั้นลง เรามั่นใจมากขึ้นในการเบรก เบรกแล้วหน้าไม่กดลง เบรกแล้วเหมือนถนนวิ่งเข้ามาหาเรานะครับ ซึ่งรถจะยุบทั้งสี่ทั้งสอง สอง สองช่วงเลยทั้งด้านหน้าและด้านหลังยุบเท่ากันเลย แล้วก็คันนี้ทำการโหลดลงไปด้วย สอง นิ้วนะครับ ก็จะ fitment ประมาณนี้ ก็ส่วนสูงรถก็ประมาณนี้นะครับทำการ wrap เก็บหมดเลยนะครับ ทั้งตัวเสา A เสา B wrap ให้เป็นสีดำด้านเหมือนกับกระจังด้านหน้าที่เราเห็นกันเลย แล้วก็เพิ่มตัวเบ้ามือเนาะเบ้ามือเราทำการเพิ่มตัว wrap ใสนะครับ เป็นตัวกันรอยให้ ก็ดูพรีเมียมดู clean clean ดีนะครับสำหรับการตกแต่งของ Everest Wildtrak คันนี้นะ แล้วก็ด้านหลังนะครับ อัปเกรดระบบเบรกแล้วก็ด้านหลังก็ต้องเป็นระบบเบรกด้วยกัน เช่นกับด้านหน้าเพราะเป็นชุด ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับ ด้านหลังก็เป็น Brembo ตัวนี้เบรกหลังนะ ตัวนี้เป็น ปั๊มเบรกไฟฟ้าเป็นเบรกมือไฟฟ้าของ Brembo Tesla นะครับก็ลูกค้าเลือกเป็นสีปั๊มแดงโลโก้ขาวแบบนี้นะครับพร้อมจานด้านหน้า สี่ร้อยสิบ มิลด้านหลัง สี่ร้อย มิลเออลืมไปเลยครับสำหรับคันนี้ก็ใส่มีความพิเศษตรงที่ว่าใส่ detail รายละเอียดของน็อตล้อด้วยนะครับคันนี้เป็นน็อตล้อเลแท้นะครับเลแท้จะมีกันตัวน็อตพิเศษที่เป็นตัวกันขโมยได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าพี่ๆไม่มีบล็อกพิเศษตัวนี้พี่ๆจะไม่สามารถไขรถได้แม้กระทั่งตอนที่รถเรายางรั่วหรืออะไรแบบนี้ที่เราต้องการจะเปลี่ยนยางอะไหล่นะครับ จำเป็นมากๆนะครับแล้วก็ช่วย เพิ่มความปลอดภัยให้รถของเราได้ด้วยนะครับด้านหลังที่เราเห็นก็ทำการ wrap สีชานะในส่วนของไฟด้านหลังนะดูความพรีเมียมดูความอลงตัวของการตกแต่งสไตล์คันนี้นะครับ ฝากไว้เป็นอีกแนวทางในการตกแต่งนะครับด้านล่างก็ทำการ wrap ตัวคางด้านล่างนะครับเป็นสีด้านเหมือนกัน อ่าก็หล่อดีนะครับสำหรับคันนี้ ซึ่งต้องบอกว่าสุลต่านแนวเนี้ยเราไม่เห็นกันบ่อยๆเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่สุลต่านที่เราเห็นกันก็เรเดนปล่อยมาก็จะเป็นรถที่ใส่ชุดแต่งนะก็คือจะสวยไปอีกแบบหนึ่งครับสวยทั้งทั้งสองแบบเลยทั้งใส่ชุดแต่งและไม่สวยไม่ใส่ชุดแต่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของอ่าขออนุญาตนะครับอันนี้จะเป็นตัว เบรกไปแล้วอ่าลืมครับ อันนี้เหมือนเล่นมุกเลย ก็คันนี้นี่ครับพาไปไรเดนพาไปดูชุดโหลดนะครับคันนี้เป็นชุดโหลด Profender โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับคันนี้ โหลดลงสองนิ้วครับที่จริงโหลดได้มากกว่านี้นะครับแต่ไรเดนไม่แนะนำเนาะเพราะว่าค่ามาตรฐานที่ทาง Profender แนะนำมาเนี่ยสองนิ้วนี่คือสุดสตัดเนาะกำลังดีแล้วถ้าเราโหลดมากกว่านั้นต้องถอดถ้วยรอง หรือเปลี่ยนค่าสปริงเนี่ยมันจะเพี้ยนลงแล้วก็ประกันของโช้คเนี่ยจะขาดด้วยนะก็คันนี้ปรับไว้เซตในระบบที่ ค่า Profender ตั้งให้เลยหน้าสี่หลังสี่นะครับความแข็งอ่อนซึ่งตัว โอ อี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยปรับได้แปดระดับในตัวโช้คก็ประกอบด้วยโช้ค กระบอก สองจุดห้า นิ้วครับแล้วก็มีสปริงแล้วก็ซับแท้งในด้านหน้านะครับตัวนี้ช่วยทำให้นุ่มหนึบแล้วก็ซับแรงกระแทกได้ดีมากๆเลยแล้วก็ปีกนกปรับองศาแล้วก็ลูกหมากกันโคลงครับ สำหรับชุด โอ อี เอ็ม ชุดท็อปสุดของเรานะครับซึ่งตอนนี้ก็จะมีตัวเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งที่ให้ไว้ให้เป็นทางเลือกสำหรับพี่ๆที่ต้องการการปรับที่ลึกมากขึ้นนะสำหรับตัว Profender T-Way นะครับก็จะเป็นระบบ สองจุดห้า นิ้วเหมือน โอ อี เอ็ม เลยนะก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่มีแผนจะซื้อ Everest นะครับอยากได้ Everest แต่งสุลต่านนะครับนึกถึงไรเดนแล้วนะครับ ฝากเบอร์โทรด้านล่างแล้วก็ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ไรเดนทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ไรเดนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ